ปมข่าวมีคนคุยใหม่ ต่าย ชุติมาฟาดเบาๆปมข่าวบอกมีคนคุยใหม่วอนหยุดนั่งเทียนเขียนข่าวถือว่าแม่ขอร้อง นักแสดงสาวต่าย ชุติมาที่ตอนนี้ยังคงถูกจับตามองหนักมากกับความสัมพันธ์ว่าจะลุ้นขึ้นไหมกับการมาคืนดีกับอดีตสามีทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของเมืองไทยเรียกว่าขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นไปหมดโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจก่อนหน้านี้ต่ายได้เคยพูดไว้ในไลฟ์เป็นการแซวกับแฟนคลับว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมเป็นการร้องเพลงผ่านไลฟ์ซึ่งประโยคนั้นทำเอาแฟนคลับกองเชียร์ถึงกับอยากแสดงความยินดีกันล่วงหน้าเลยทีเดียว แต่ล่าสุดมีข่าวทำให้เธอต้องปวดหัวเบาๆกับการเขียนข่าวว่าเธอมีคนคุยใหม่แล้วเป็นคนนอกวงการหมดโอกาสลุ้นคืนดีซึ่งข้อมูลดังกล่าวต่ายได้วอนให้หยุดนั่งเทียนเขียนพร้อมกับอ้อนจากใจถือว่าขอร้องหยุดนั่งเทียนเถอะค่ะถือว่าแม่ขอร้องงงงนะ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  จากนั้นแฟนๆได้เข้ามาคอมเมนต์ดีต่อใจมากๆที่เธอออกปฏิเสธอาทิใจฟูขึ้นมาอีกเป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนะคะคนคุยใหม่ก็คือคุณพ่อโฉมใหม่นั่นเองหล่อขึ้นมีลูกเล่นเยอะขึ้นเป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณต่ายคุณทิมน้องพี่พิมพ์ค่ะเปิดตัวกันไวๆนะใครเห็นด้วยว่าต้องคืนดีกันยกมือขึ้นหน่อยเป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนะคะขอให้แม่ต่ายจับมือพ่อทิมและน้องพี่พิมพ์ไว้แน่นๆคณะค่ะแม่ต่าย เป็นต้น